สวัสดี ข้ามีนามว่า Thomas Sheller เมื่อครั้งหนึ่งเมื่อข้ายังเด็ก ข้าได้อาศัยอยู่ที่บ้านหลังเล็กๆ ห่างไกลจากตัวเมือง บ้านหลังนั้นมีข้าและน้อง แล้วก็พ่อแก่ๆคนหนึ่ง จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง มีพวกกลุ่มโจรคาวบอย ได้มาบุกบ้านข้า เพื่อที่จะขโมยสิ่งของมีค่า เพราะข้านั้นได้เข้าไปจัดการพวกนั้นต่อสู้ ยื้อ แต่สั่งให้ข้านั้นหนีไป ข้านั้นได้หลบอยู่ที่หลังบ้านภายในตู้ ข้าเห็นพ่อของข้า ถูกเอาปืนยิงที่หัว จนกระทั่งสิ้นลมหายใจ ส่วนแม่ข้าก็ตายตั้งแต่ข้านั้นยังเด็ก หลังจากที่พวกโจรกลุ่มนั้นจากไป ข้าก็อยู่ตัวคนเดียวมา ตั้งแต่ข้าอายุ15 จนกระทั่งบัดนี้ ข้าได้ออกเดินทาง เพื่อล่าสัตว์ ทุกชนิดที่ข้าจะพอเอาไปขายเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพตัวเองได้ จนกระทั่งตอนนี้ ตัวข้านั้นได้มาเจอรัฐเท็กซัส ข้าได้หลงเสน่ห์ของรัฐเท็กซัส จนกระทั่งทำให้ข้าอาจลืมเรื่องราวเก่าๆที่แสนแย่ไปบ้าง แต่มันก็ยังมีบางอย่างที่ข้ายังต้องจำ และแค้นยังไม่หาย ข้าหลงเสน่ห์รัฐเท็กซัส ข้าได้มาอาศัยอยู่ที่นี่ และข้าคิดที่จะวางเป้าหมายชีวิตของข้าไว้ที่นี่ เป้าหมายของข้าตอนนี้ก็คือ ข้าจะต้องหาสัตว์ หาหนังสัตว์นั้น เข้าไปขายภายในเมือง เพื่อจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ข้าต้องบอกก่อนว่าตัวข้านั้น ได้เข้ามาอยู่ที่เมืองนี้ และได้รู้จักกับคนคนหนึ่งที่ชื่อว่า เอาอีกแล้วล่ะสิ เอ้ย ข้าเป็นคนความจำสั้นนะ จนกระทั่งตอนนี้ <laughs> ข้าลืมไปแล้วว่าข้ารู้จักใครบ้าง ข้าจำได้แต่ท่านโพลิสไทสัน ส่วนอีกคนนึง ชื่อโดกอง โดกอง เนี่ยแหละ ท่านโดกองและท่านไทสันนั้นได้ให้อุปกรณ์เลี้ยงชีพกับข้ามา มีปืน มีมีด แล้วก็มีเชือกทำให้ข้าอาศัยได้ อยู่อาศัยได้แบบ ค่อนข้างที่จะอยู่ง่ายขึ้นมานิดนึงนะ ก่อนอื่นเลยตอนนี้ข้าหิวน้ำมาก ข้าขอกินน้ำก่อนนะ ภารกิจวันนี้ของข้าก็คือข้าจะต้องหาสัตว์ สัก 2-3 ตัว เพื่อเข้าไปขายภายในเมืองนะ ก็ตอนนี้ข้าหิวแล้วเดี๋ยวข้าขอกินขนมปังก่อน ข้าก็ไม่ค่อยมีตังค์นะ มีแต่เศษขนมปัง ตอนนี้ข้ามีม้าอยู่ตัวหนึ่ง ม้าของข้าชื่อว่าแบ็กกี้ มาเลยลูกพ่อ เอาละครับ ก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Red M นะครับผม เป็นเกม Red Dead ในโหมด Roleplay นะครับ ก็ให้เรามาสวมบทบาทใช้ชีวิตจริงๆ ภายในเกม Red Dead นะครับ มันก็จะออกแนวคล้ายๆ 5M นะครับ แต่ว่ามันจะแตกต่างตรงยุคสมัยแล้วก็คำพูดวัฒนธรรมการอยู่อาศัยนะครับ ป่ะ ยุคนี้จะเป็นยุคคาวบอย ซึ่งบอกได้เลยว่าตัวละครตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีความเกลียดแค้นแล้วก็ สิ้นหวังมากๆ แต่ตอนนี้ เขาได้ไปเจอเพื่อนฝูง ไม่เชิงว่าเพื่อนครับ เจอคนรู้จักที่เขาใจดีกับ เจ้าโทมัสมากๆนะ วันนี้เจ้าโทมัสก็ได้แผลตรงคอมาหนึ่งที่นะ แต่หายละ แต่ถ้าถามว่าไปโดนอะไรมาน่ะหรอ โดนไอ้แบ็กกี้มันดีดเอา ไอ้ห่า มาแบ็กกี้ โอ้โห ถ้าเราอยู่กลางป่าเราเรียกม้าไม่ได้ครับ เราต้องไปอยู่บนเส้นทางถนนก่อน เดินตรงไปข้างหน้า เดี๋ยวเราวิ่งไปเลย อ๋อ นู่นไง เจอละ ตอนนี้ตัวข้ายังบาดเจ็บอยู่ เดี๋ยวข้าว่าจะ เฮ้ย ข้าเจอกวาง ข้าขอเรียกม้าข้าก่อน มาเลยเจ้าแบ็กกี้ เจ้าเห็นกวางเหมือนที่ข้าเห็นไหม เราไปจับกวางตัวนั้นกันแบ็กกี้ ลุย ไปเลยแบ็กกี้ อุ้ยไม่โดนสักนัดเลยแบ็กกี้วิ่งเร็วๆหน่อย เดี๋ยวมันจะหนีไปแล้ว ข้าไม่แม่นปืนเลยว่ะ ตาย เจ้ากวางน้อย เดี๋ยวรอพ่อตรงนี้นะแบ็กกี้ เจ้ากวางน้อย ข้าจำเป็นจริงๆ ชีวิตข้า ข้าก็ต้องเลี้ยงดู ข้าขอโทษเจ้าด้วยนะ เดี๋ยวเราทำการแล่เอาหนังของกวางกันครับ เพื่อเอาหนังไปขายภายในเมืองนะ ข้าไม่อยากทำแบบนี้นะ แต่มันจำเป็น ข้าต้องขอโทษเจ้าด้วย ไปสู่สุคติซะนะ รู้สึกว่าตัวเราจะเต็มนะครับ ใช่ไหม ผมผิดพลาดอีกแล้วอะทุกคน ผมอาจจะต้องเอา อ๋อ ถ้าเกิดว่าแล้วหนังผมมันก็จะเอาไปไม่ได้ ผมลืมว่ะ ผมลืมไปว่ามันต้องเอาไปแล่ขายตรงที่ขายครับ เรามาแล่ตรงนี้ไม่ได้นะ โอ้ ดูเหมือนว่าเราอาจจะเสียหนังกวางไปฟรีๆนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาตัวกวางไป เอาเนื้อกวางไปขายก็ได้ เดี๋ยวเอากวางใส่ม้าไปครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราเอาอันนี้ไปได้ไหม เดี๋ยวใจเย็น ลักกี้ เดี๋ยวพ่อเอา หนังก่อน เอาหนังไปไม่ได้นะครับ สรุปแล้วเราจะขายได้แค่เนื้อ เดี๋ยวเราลองหาดูอีกสักตัวหนึ่งว่าจะมีไหม ฝนตกด้วยลูกเอ้ย สู้ไปกับพ่อเลยนะ อยู่กับพ่อก็จะลำบากนิดนึง ไป เดี๋ยวเราลองไปหาแถวเมืองดูครับ เอ้าตรงนี้มีแหล่งขายหนังสัตว์ด้วยเหรอ ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เอ้า ก็ดีเลยดิ ใช่ปะ อ๋อ มันบอกว่าหนังสัตว์เราอยู่ตรงนี้ครับ โอเค ไป ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นโรงฝึกม้านะ แต่ว่าเรายังไม่มีตังค์ครับ เราก็ยังฝึกไม่ได้อยู่ดี เดี๋ยวเรา เอากวางตัวนี้ไปขายก่อน หวังว่าระหว่างทางจะเจอเพิ่มอีกสักตัวสองตัวนะครับ ไป เฮ้ย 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 อันนี้มันคือเสียงอะไรอะ <laughs> เสียงไล่ม้าใช่ไหม <laughs> คือผมต้องบอกนิดนึงนะว่าผมยังไม่ค่อยชินกับ เกมแนวนี้สักเท่าไหร่ เฮ้ยตรงนั้นมีคนครับ โจรหรือเปล่า เฮ้ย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  ตกใจหมดนึกว่าผมจะโดนปล้นซะแล้ว แถวนี้มีสัตว์ไหมไม่มี ข้างหน้ามีกวางอีกตัวหนึ่งครับไป เฮ้ยมันเห็นเรา ไปไหนวะมองไม่เห็น มืดหมอกลงนะครับมองไม่เห็น ไปเลยลูกพ่อแบ็กกี้ เฮ้ยไอ้แบ็กไอ้แบ็ก ไอ้แบ็กไอ้แบ็ก ไอ้แบ็กบักเอ้าชิบหายละ กวางหายเลยลูก มันวิ่งไปทางนู้น ยังไงมัน โดนหนึ่งนัดแบ็ก วิ่งลูกวิ่งวิ่งแบ็กวิ่ง โอ้โหอะไรวะ โดนแบ็กโดนวิ่งแบ็กแบ็ก วิ่งเลยแบ็กลูกวิ่ง ไม่โดนมาแบ็ก แบ็ก โดนหนึ่งนัดแบ็ก โดนอีกแบ็ก โหโคตรเปลืองกระสุนเลยวะ ไปไหนแล้ววะ นู่นไงแบ็คแบ็คมันอยู่นู่นแบ็ค ตายแบ็คโอ้โห กวางตัวหนึ่งนี่พ่อหมดกระสุนเยอะมากเลยแบ็คลูก <laughs> ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับพอดีผมยังยิงปืนไม่ค่อยเก่ง โอ้ไป เดี๋ยวเราทำการลากมันไปที่เมืองกันครับไอ้แบ็คเหนื่อยพอสมควรเลยนะ เดี๋ยวพักก่อนลูก เดี๋ยวพ่อให้พักเดี๋ยวพ่อให้พัก ไปเดี๋ยวเราลากเจ้ากวางตัวเมียตัวนี้ไปด้วยนะครับ กวางตัวเมียตัวผู้ดูยังไงเหรอไอตัวผู้มันจะเขายาวครับแต่ตัวเมียเขามันจะสั้น ไป เหนื่อยหน่อยนะลูก พ่อเข้าใจ แต่ชีวิตคนเราก็อย่างเงี้ยแหละพ่อก็เหนื่อยเหมือนกัน ไปเลยลูก เดี๋ยวเราหาเงินสักนิดสักหน่อยนะครับ ถ้าเราซื้อเกวียนได้เราก็จะล่าสัตว์ได้เยอะมากๆ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีเงิน เราก็ล่าได้แค่นี้ครับ ค่อยๆล่า โหหนัก เฮ้ย สวัสดีท่าน
สวัสดีท่าน ข้าเคยเห็นท่านหรือเปล่า
ท่าน อะไรนะท่าน
ข้าเคยเห็นท่านหรือเปล่า
ข้าเพิ่งมาอยู่แถวนี้นะท่าน
อ๋อ
พอดีข้าเพิ่งอพยพมาในเมืองนี้เมื่อไม่นานนี้ท่าน
อ๋อท่านมากับท่านผู้นี้ไหมเนี่ย
เปล่าท่าน
อ๋อ
แล้วท่านชื่ออะไรหรือ
ข้าชื่อเบอร์นาร์ดนะฮาเล่าเบอร์นาร์ดนะ
ท่านเบอร์นาร์ด
เมืองอื่นไม่น่าจะไหวนะตรงอื่น ภาษีแพงเหลือเกินอยู่ไม่ไหว
ข้าว่าจะลงไปทางใต้แต่โหภาษีแบบขูดเลือดขูดเนื้อนะท่าน
ยิ่งถ้าเป็น สายล่าสัตว์นะอยู่ไม่ได้หรอก
ท่านพอจะรู้ไหมข้าทำอะไรถึงจะได้เงินดีอะท่าน
ตัดไม้อะตอนเนี้ย
ตัดไม้หรือ
ใช่แต่มันเสียเวลาข้าไม่ค่อยชอบไปปลูกพืชเท่าไหร่อะเสียเวลาทำน้ำอ้อยน้ำมะเขือ
อะไรก็ได้ที่ไม่โดนปล้นนะ
มันก็โดนนะมันเสี่ยงทุกอันเลย
แล้วอยู่ตรงนี้ท่านโดนปล้นกันบ้างไหมอะ
โอ้โหไม่เหลือ
ข้าโดนไปรอบหนึ่ง
ข้ายังไม่เหลือ
แล้วโอ้ยโทษทีท่าน โทษทีท่าน
ไม่เป็นไรนะ
แล้วข้าเพิ่งมาอย่างเงี้ยข้ายังตั้งหลักไม่ได้เลยแล้วถ้าข้าโดนปล้นเนี่ย ข้าจะอยู่ได้ไหมนะท่าน
ก็ต้องคำนวณเวลาธนาคารให้ดีๆอ่ะ ของก็ต้องเก็บในม้าตลอด
ท่านก็บอกเขาอ่ะพวกโจรนะว่า
แล้ว ข้าจะเก็บของในม้ายังไงหรือ
ท่านมีกระเป๋าไม้อ๋อนี่มันม้าตัวละ20เหรอท่าน
ใช่ท่าน ข้าเพิ่งเข้ามาเลยท่าน
ข้ามีม้าตัวละ20นะแต่มันมีกระเป๋านะ
มันท่านจะให้ข้าหรือยังไง
ได้นะข้าให้ท่านนะ แต่ข้าขายม้ายังไม่ได้นะข้าขายม้าไม่เป็นอ่ะ
โอ้
ข้าเข้ามายังไม่มีอาทิตย์อ่ะ
อ๋อ
ท่านนามว่าอะไรอ่ะท่าน
ค่าสโตน
อ๋อท่านสโตนข้าต้องทำไงก่อนอ่ะ
ท่านสโตน
ข้าก็ขายไม่เป็นเหมือนกัน <laughs> ไม่เคย
<laughs> โอเคเดี๋ยว
ข้าก็เล่นมานานนะแต่เว้ย เล่นแป๊บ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 
ได้แล้วท่านชื่ออะไรนะไอ้ท่านใส่หมวกน่ะ
ข้าหรือ
ใช่ท่าน
ข้ามีนามว่าโทมัส
อ๋อท่านโทมัสเอาเรียกนกข้า
เรียกข้าว่า Tommy ก็ได้
เอาเรียกนกให้ข้าหน่อย เอาเรียกนกให้ข้าสิ
ข้ายังไม่มีนกเลยท่าน
โอ้โห
ข้าเพิ่งมาใหม่มากมากท่านประมาณ2 ชั่วโมงที่แล้วท่าน
อ๋อโอเคท่านไล่หมาสิไปกับข้าเดี๋ยวข้าพาไปตัดไม้ไม่มีข้ามีเคสน่ะ
ไปไหนนะท่าน
วิธีตัดไม้นะข้ามีเคสน่ะ
โอเคท่าน
เขามีน้ำหรือเปล่า
ไม่ผมพาไปนี่ข้าพาไปนี่ก่อนเฉยๆข้ามีเคสแล้วข้าจะพาไปซื้อนกแล้วก็ไป เอาม้าน่ะ
ข้าไม่มีตังค์เลยท่าน ตอนนี้ข้ามีอยู่แค่30กว่าเหรียญเองท่าน
มี นั่นแหละ นกมันตัวละ50เอง
ใช่ข้าไม่มีท่าน
อ่ะ ไล่ม้าก่อนดิแล้วเราฆ่าให้นะ
โอเคท่านเดี๋ยวข้าขอเอากวางตัวนี้ขายก่อนนะ
ได้ได้ได้
ช่วงนี้หาสัตว์ยากเหลือเกินท่าน ท่านพอจะรู้แหล่งไหมตรงไหนที่ชุม
ปกติทางใต้มันก็เยอะนะปกติข้าไปหาทางใต้แต่ตอนนี้ภาษีแพงข้ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
อ๋อ
เอาน้ำไหมเดี๋ยวข้าให้น้ำไป10 อันเผื่อเราเอาไปทำอะไร
ขอบคุณมากเลยท่าน ท่านสโตนหรือ ข้าจะจำชื่อท่านไว้ท่านคือผู้มีพระคุณต่อข้า
น่ากลัวจำชื่อไว้อะน่ากลัวสโตน
ไว้วันใด
ชื่อไป
ข้าสามารถตอบแทนได้ข้าจะตอบแทนให้
ซ้ำชื่อแก๊งใครเขาก็ไม่รู้
เออสโตนน่าจะเห็นได้ยินนะได้ยินเยอะอยู่นะสโตนอ่ะ
ทำอะไรก็ไม่ได้ด้วยนะทั้งที่เราชื่อเรามีมาก่อน
ใช่
งั้นท่านสโตนเดี๋ยวข้าไปก่อนนะ
ได้ท่าน
แล้วเจอกันท่านสโตน
ไว้เจอกัน ม้าท่าน เร็วมากเลยท่าน
ตัวไหนน่ะ
ตัวนี้ตัวเท่าไหร่ล่ะหรือท่าน
ตัวละ4,000เองข้าจะไปฝึกอ่ะ เลือกม้าตัวที่ชอบไปเลยตัวราคากลางๆอ่ะแล้วท่านเอาไปฝึกอ่ะก็จะเท่ากันนั่นแหละ
กลางๆนี่มันประมาณเท่าไหร่หรือ
4,000อ่ะค่าชอบประมาณเนี้ยค่าซื้อตัวนี้แหละ
โอ้แต่ข้าว่าม้าตัวนี้ก็สวยมากเลยนะท่าน
ข้ายังไม่ข้ายังซื้อตัวละเก้า มีตัวละ9,000อ่ะม้าพันชายนะแล้วก็ตัวละ30,000หมื่นกว่าก็มี
ข้าว่าน่าจะยังเอาไว้ก่อนดีกว่าท่าน
ท่านต้องซื้อกระเป๋าก่อนนะม้าเดี๋ยว
แต่ตัวนี้ก็เร็วกว่าม้าข้าตั้งเยอะ
ใช่มันตัวละ4,000นะ เฮ้ยนั่นเห็นไหมเห็นบอลลูนไหมข้างบนอ่ะ
บอลลูนนั้นคืออะไรหรือท่าน
บอลลูนหมอน่ะ
ข้ายังมองไม่เห็นเลยท่าน
<laughs>
มันอยู่ฝั่งไหนหรือ
ฝั่งซ้ายอ่ะ ไปแล้วแหละ แต่ข้าพาไปแต่ก็เจอ
เพราะตอนนี้ข้ามองอะไรแทบไม่เห็นเลยท่าน
มันมืดเหรอ
มืดมาก ใช่แล้วท่าน
อ๋อ
ท่านรู้วิธีปรับสายตาให้สว่างขึ้นสักนิดไหม
ทำไม มันมีอยู่นะท่านถ้าไปดูในจอแก้วนะ ลองมาดูศึกษาในจอแก้วข้าจำไม่ได้แล้วนะ
ข้าลองหาดูแล้วข้าหาไม่เจอสักที
ถ้าม้ามันเหนื่อยท่านต้องให้ แครอทมันนะ
แล้วแครอทนี่ข้าหาได้ที่ไหนหรือ
อยู่ร้านค้าน่ะอยู่ซาลูนน่ะปกติเลยอ่ะ
ซาลูนข้าไม่รู้จักเลยท่าน
ร้านค้าแหละช็อปธรรมดานี่แหละนะ
ที่มีเศษขนมปังหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณท่านมากว่าแต่ท่านชื่ออะไรนะข้าเป็นคนความจำสั้นนะท่านช่วงนี้โดนม้าดีดบ่อย
ข้าชื่อเบอร์ ข้าชื่อเบอร์นาร์ดนะจำง่ายๆเลย
ๆอ๋อท่านเบอร์นาร์ด
ใช่ข้าน่าจะมีคนเดียวในประเทศในเมืองแล้วแหละข้าว่า
ข้าโดนถีบบ่อยๆนะท่านข้าเลยหลงๆลืมๆช่วงนี้
เข้าใจอ่ะชื่อมันเยอะ ข้ายังจำชื่อคนไม่หมดเลยข้าเพิ่งเข้ามาได้อาทิตย์กว่าเอง
โอ้ข้าเพิ่งมาได้2 ชั่วโมงเองท่าน
ข้าเข้าใจว่าเราต้องการคนที่นำอ่ะ
แล้วปกติท่านอยู่กับใครหรือ
ตอนนี้ข้ากำลังฝึกอยู่นะข้าเป็นหมอเป็นแพทย์ฝึกฮะเป็นนักเรียนแพทย์อยู่นะ
อ๋อ
เดี๋ยวข้าติดต่อสายข้าให้เผื่อเขาอยู่ตอนนี้เขาน่าจะไม่อยู่นะ
ได้เลยท่าน อันนี้ปืนกับมีดกับ เชือกอันนี้ข้าก็ได้ความช่วยเหลือมานะท่าน
ถ้าไม่เจอใครอะตอนแรกอะ
ข้าเจอท่านไทสันเป็นโพลิสนะ แล้วก็
ไอสัน
ท่าน โกดองโกอะไรสักอย่างเนี่ยแหละข้าความจำสั้นนะท่าน เมืองนี้นี่ก็กว้างเหมือนกันนะเนี่ยท่าน
โอ้โหกว้างนะข้าแต่ข้าชอบทางใต้มากกว่าทางใต้มันเป็นแบบแห้งแล้งอะ อากาศร้อนๆอ่ะข้าไม่ชอบอากาศหนาวเท่าไหร่
แล้วสัตว์มันมีเยอะไหมท่าน
ตอนนั้นข้าไปมันมีนะแต่ตอนนี้ภาษีมันแพงท่านต้องลองไปดู ลองขี่ขับไปดูนะ
แล้วอย่าง
ข้าจะให้ม้าท่านอะไรนะ
นกมันจับได้ไหมท่านนกมันยิงได้ไหม
นกยิงได้นกยิงได้
โอ้ แล้วข้ามีพวกหนังสัตว์เล็ก เยอะมากท่านเอาไปขายที่ใครได้
พ่อค้าน่ะอยู่ในเซนต์น่ะ
เซนตรงไหนหรือเซนข้าไม่รู้จักเลยอะไรคือเซน
เซน เซนเดนิสน่ะท่าน เมืองใหญ่อ่ะ เมืองที่ท่านอพยพเข้ามาตอนแรกน่ะ
อ๋อขายกับประชาชนชั้นสองหรือ
ใช่ใช่ พวกนกพวกอะไรน่ะ นกอะไรนกน้อยเหรอ่ะ
พวกนกพวกหนังกระต่ายอะไรแบบเนี้ยท่าน
ใช่ขายกับพ่อค้าอะไรพ่อค้าขายอยู่นั่นน่ะอยู่เซนต์เดนิสมันขายได้ ไปอยู่แถวแถวอเมริโลแถวแถวทางใต้น่ะ
อันนี้ท่านพาข้าไปไหนหรือ
ที่ตัดไม้ไงท่าน
ที่ตัดไม้
ข้าจะพาท่านท่านพาท่านมาดูก่อนว่าที่ตัดไม้อยู่ตรงนี้ท่านได้จำไว้นะ
ได้เลยท่าน
แต่มันจะโดนแม่มดนะ แม่มดอาจจะเยอะหน่อย
ข้าจะโดนดักปล้นไหมท่าน
มันก็มีถ้าคนมันคนเยอะมันไม่เป็นไรหรอก เห็นคนไหมเนี่ยข้ายังไม่เห็นคนว่าข้าเห็นแล้ว
เห็นท่าน โอ้
มา
แป๊บนึงนะท่านเดี๋ยวข้าขอจำก่อน
ได้ได้
โอ้ไกลอยู่นะเนี่ย
เอ้า
รูปต้นไม้แถวเมืองซ้ายครับ ท่านแล้วข้าบาดเจ็บอะท่านท่านรักษาให้ข้าตรงนี้ได้ไหม
ข้าไม่ได้เป็นหมอข้าเป็นแค่นักเรียนแพทย์อะข้ายังไม่ได้ นี่เลยท่านบาดเจ็บตรงไหนอะ
ข้า ที่คอท่านโดนม้าดีดท่านอันนี้ใช่บอลลูนหมอไหม
ใช่นี่แหละบอลลูนหมอน่ะ
คนนี้ใช่หมอหรือ
ใช่เขาได้ยินท่านไหมอะท่านลองถามก็
อ้าว
อ้าว
เขา ผมข้าโดน
เขาโดนแม่มด
ข้าโดนแม่มดหลอก
ใช่ท่านต้อง ตีตั๋วเข้ามาใหม่นะ ข้าด้วยเนี่ย เดี๋ยว
ทำไม
ตีตั๋วปะตอนนั้น มันจะได้เห็นไงจะได้คุยได้นะไม่โดนแม่มดอ่ะ
ข้าเห็นคนอื่นนะท่าน
ใช่แต่เราคุยกับเขาไม่ได้ไงเขาไม่ได้ยินเสียงเราอะ
ลองเดินไปคุยดูไหมท่าน
แต่ถ้าต้องตีตั๋วถ้าคุณหมอท่านนั้นไม่เจอค่ะ
อ๋อ
นี่ท่านนี้เขาไม่คุยกับ
ท่าน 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 ท่านได้ยินข้าไหม
ยังละเมอยังละเมอ
ท่าน ท่านได้ยินข้าไหม
ข้าได้ยินค่ะ มีคนเจ็บแถวนี้มีใครเห็นไหมคะ
มีอ่ะอยู่ในกระท่อมนู้นอ่ะ
อ๋อโอเค
ให้ข้ารักษาสิ ยังเลย
อุ้มไม่ขึ้นอ่ะ
เบอร์นาร์ดอุ้มได้ไหม
ไม่ได้ให้เขาตีตั๋วนะ
แย่แล้วเขาต้องตีตั๋วเหรอ
ท่าน
ใช่
ข้าก็บาดเจ็บข้ารักษาได้ไหมท่าน
หมอฝึกงานชื่ออะไรนะ
ชื่อฮาเล่าเบอร์นาร์ด
อ๋อเบอร์นาร์ดจำฉันได้ไหมอ่ะ
ใครเนี่ย
เอเบลอ่ะ
พอเอเบลเหรอ
ใช่นะครับ
ท่านข้าบาดเจ็บข้ารักษาตรงนี้ได้ไหมท่าน
ต้องซื้อผ้าพันแผลน่ะ
โอเคท่าน
30 บาท 30 เหรียญ
กับท่านหมอหรือเปล่า
ใช่30 เหรียญน่ะ
โอ้โหแล้วข้ามีอยู่30กว่าเหรียญเอาไว้ก่อนเนี่ย
ถ้าให้ท่านไปแล้วนะท่านลองก่อน
ค่าพันแล้วท่านได้ประมาณ50
เอาบีกเอาบีกอ่ะ
เอเบลคุยด้วยหน่อย
โอเคไม่นางตีตั๋วแล้วมาเบอร์นาร์ด
ที่บอก
แป๊บนึงท่านข้าให้ผ้าพันแผลเขาก่อน
ถ้ากว่าจะออก นานอยู่
ใช่
โอ้ขอบคุณมากท่าน
แล้วท่านไปนี่นะ ไปนี่นะถ้าเอาเลข จำเลขนกข้าไว้นะ1424
3 เดือน
อะไรนะท่าน
เลขนกข้า1424
ได้เลยท่าน
จำไว้ก่อนจำไว้ก่อนนะแล้วท่าน ท่านเอาตังค์ไปซื้อนกเลขซื้อนกเป็น
เอริกจะ
50 เหรียญนะ
อยู่ตัดไม้
ได้เลยท่าน
เป็น
ท่านเบอร์นาร์ดนะ
เดี๋ยวฉันกลับมา
กระดาษไป
ขอบคุณท่านมาก
ท่านเปิดดูแผนที่นะมัน ท่านไปซื้อนกตรง นึงนะ ท่านลิลลี่
ค่ะท่าน
นกมันซื้อตรงไหนได้บ้างนะ
ได้ที่เซนต์เดนิสอย่างเดียวเลยน่ะ mail ออฟฟิศอะค่ะ
ใช่ไหมตรงที่เป็นใช่ไหมอ๋อ ท่านต้องไป mail office น่ะตรงเซนต์เดนิสน่ะท่าน
Mail Office
ใช่
มันเป็นรูปยังไงหรือ
มันเป็น
มันเป็นรูปเหมือนตั๋วอะท่าน
ตั๋ว
อยู่ด้านขวาล่างๆ
อยู่ตรง โอ้ท่านลิลลี่แย่งครับพูดหมดเลยอ่ะท่านลิลลี่
อ๋อ
<laughs> ท่านอดัมเห็นข้าไหม
ขอบคุณท่านมาก
เห็นแล้วใช่ปะ
ท่านเสร็จแล้วท่านนกมาหาข้านะ
มันเขียนว่า New Agency หรือเปล่าท่าน
โอเคเขาตีตั๋วอยู่อ่ะเดี๋ยวให้ทางนักเรียนแพทย์คนนี้เขา
เป็น
รักษาให้แล้วท่านก็ใส่บิลนะ
mail office ดิ New Agency ใช่ซื้อ mail office นะ
โอเคท่าน
ท่านนกมาหาข้านะเราข้าจะเอามาให้นะ
ได้เลย
เดี๋ยวข้าขอจัดการเคสก่อน
ได้เลยท่าน
โอเคท่านโอเค
เดี๋ยวไว้เจอกันท่าน ข้าขอบคุณท่านมาก
ได้ได้ได้ข้าอยู่แถวนี้แหละ
ได้เลยท่าน <sighs> โอเคครับทุกคน ดูเหมือนว่าเราจะเจอแต่คนดีนะครับ
เดี๋ยวนะมันชื่ออะไรนะ
ข้าชื่อ Tommy ท่าน
Tommy ไอ้ถ้าไอ้ส่งนกมาแล้วอ่ะเขียนเลขนกมาด้วยนะข้าจะได้ตอบกลับได้
ได้เลยท่าน
โอเคโอเค
เฮ้ย โอ้ย เกือบโดนม้าถีบ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องเข้าเมืองเซนต์เดนิสนะครับ เพื่อไปซื้อนก น่าจะเป็นตรงนี้แหละ ไป ผมรีบไม่ได้นะ ต้องค่อยๆไป เพราะว่า อุ้ย ฟ้าผ่า โห น่ากลัว อุ้ย เฮ้ย เชี่ยตกใจ เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการผจญภัยของท่าน Tommy นะครับ แล้วก็เจ้าเบกกี้นะครับ กับการที่ได้มาอยู่ในเมืองเท็กซัสนะฮะ ก็วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกันครับ รับรองว่า part หน้ามาต่อกันสนุกสนุกแน่นอนครับ part นี้ก็ต้องขอลาเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ายังอัดต่อไปนี่คลิปมันจะยาวมากๆเลยนะครับ แต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ครับผมสามารถตัดได้เป็น2ตอนนะครับ อันนี้คือตอนแรก ตอนต่อไปมารับชมกันต่อครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ